ดังนั้นระยะเวลาสี่เดือน ของนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูลจะเป็นบทพิสูจน์ว่าในการพุ่งเป้า ไปที่ ปัญหาใหญ่สี่ปัญหา ส่วน บริเวณ แนวชายแดนติดกับกัมพูชา บริเวณ ภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษตรงข้ามอาลองเวมีสแกมเมอร์มีบ่อนการพนันมีพนันออนไลน์ มีคอลเซ็นเตอร์ต้องจัดการ ตรงข้าม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์หรือด่านช่องจอมก็คือ จังหวัดเมืองโอเสม็ด จังหวัดอุดรมีชัย ตรงนี้มีทั้งสแกมเมอร์มีทั้งค้ามนุษย์มีทั้งคอลเซ็นเตอร์มีบ่อนการพนันมีคาสิโนมีพนันออนไลน์ต้องจัดการ ตรงข้ามอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์หรือช่องสายตะกูซึ่งอยู่ในพื้นที่ ของจังหวัดอุดรมีชัยเช่นกันตรงนี้ก็ต้องจัดการมี บ่อนคาสิโนมีพนันออนไลน์และกำลังสร้างเมืองสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ขึ้น ลากยาวไป บริเวณปอยเป็ด ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งคาสิโนทั้ง คอลเซ็นเตอร์ทั้งสแกมเมอร์ทั้งพนันออนไลน์ ค้ามนุษย์ อยู่ที่ปอยเป็ด ต้องจัดการอย่างเด็ดขาดครับถ้าถัดไปที่ จังหวัดจันทบุรีตรงข้ามไพลินช่องผักกาดอำเภอบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีหรือลากยาวไปจนถึงจังหวัดตราด ตรงนั้นจะมีบ่อนการพนันมีพนันออนไลน์ แต่ยังไม่พบหลักฐานว่ามีพวกคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์อยู่ในบริเวณนั้นแต่มีพนันออนไลน์และบ่อนคาสิโนอยู่ที่นั่นก็ต้องจัดการครับ นี่คือภัยสังคม ที่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบสองนายอนุทินชาญวีรกูลต้องจัดการอย่างเร่งด่วน สี่ปัญหานี้ เป็นปัญหาที่สามารถแก้ได้แล้วจะเกิดความเชื่อมั่น ซึ่งเป็นปัญหาที่ถูกหมักหมมมานานตั้งแต่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเศรษฐาทวีสิน ก็พูด แต่ไม่ทำนายกรัฐมนตรีคนต่อมาของพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตร นี่ก็พูด และบางครั้งไม่พูดด้วย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร ดังนั้นระยะเวลาสี่เดือน ของนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูลจะเป็นบทพิสูจน์ว่าในการพุ่งเป้า ไปที่ ปัญหาใหญ่สี่ปัญหา ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาปัญหาภัยพิบัติจากธรรมชาติและปัญหาภัยสังคม ถ้าทำได้พร้อมกัน ตั้งเป้าหมายสี่เรื่องใหญ่นี้ ทำได้สักครึ่งหนึ่ง ของเป้าหมายความเชื่อมั่น ต่อรัฐบาลก็จะเกิดตรงนี้ก็เป็นเดิมพัน เป็นเดิมพันสำคัญของการเดินหน้าไปสู่การเป็นรัฐบาลต่อในอนาคตของพรรคภูมิใจไทยด้วย แต่ถ้า ปัญหาสี่เรื่องนี้ รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลยังไม่สามารถแก้ปัญหา ได้เข้าตาพี่น้องประชาชน ก็ถือว่า โอกาส ที่จะ ได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นรัฐบาลต่อหลังการเลือกตั้งในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นั่นก็ หืดขึ้นคอเหมือนกันลำบาก ท่านทั้งหลายครับ เราจะนั่งรอดูอยู่เฉยๆหรือเราจะพยายามผลักดัน ให้รัฐบาลได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อแก้ปัญหา สี่ด้านนี้ในระยะเวลาสี่เดือน ถ้าเป็นผมผมจะร่วมในการผลักดัน ผมจะไม่นั่งรอ ให้รัฐบาลทำงานไปเฉยๆแต่จะใช้ทุก วิธีทางที่เราสามารถผลักดันให้รัฐบาลแก้ปัญหา สี่เรื่องนี้น่ะ ต้องช่วยกันผลักดันให้เขาทำ จะผลักดันด้วยวิธีการใดเดี๋ยวก็มาคิดกัน รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องเฉพาะหน้าให้ได้เราไม่สามารถที่จะเพิ่ม รายได้ให้ กับประชาชนได้เนื่องจากโครงสร้างการจ้างงานของประเทศวันนี้ มันต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเพิ่มรายได้ แต่สิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้เลยนั่นคือการลด รายจ่ายของพี่น้องประชาชน ลดค่าไฟก็คือลดรายจ่าย ลด ค่าน้ำมันค่าก๊าซก็คือลดรายจ่าย รายจ่ายเรื่องพลังงาน หากรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอนุทินสามารถลดรายจ่ายสองเรื่องนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าน้ำมันและก๊าซเนี่ย สินค้าอุปโภคบริโภคสามอย่างที่พี่น้องประชาชนในประเทศนี้ทุกคนจะต้องได้ใช้มันใช้ไฟฟ้า ใช้น้ำมันใช้ก๊าซหุงต้ม ตรงนี้จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญถ้าลดลงได้นั่นแหละครับ ประชาชนก็จะเหลือเงิน เพื่อจะไปจับจ่ายใช้สอยในเรื่องอื่น ปัญหาชายแดน มีอยู่สองเรื่อง ที่รัฐบาลจะต้องเร่งผลักดันหนึ่ง รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอนุทินต้องให้การสนับสนุนอย่างเต็มความสามารถ ทั้งด้าน งบประมาณ ทั้งด้านการอำนวยความสะดวกในการเร่งรีบในการเจรจานั่นคือการ สนับสนุนให้กองทัพ สร้างรั้วมั่นคงตามแนวชายแดน ไทยกัมพูชา และเร่งรัดเรื่องนี้ครับ ให้มันเกิดการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ของชาติไทยว่า ในยุคสมัยรัฐบาล ที่มีนายกรัฐมนตรีชื่ออนุทินชาญวีรกูล มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่อซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นท่านใด มีผู้บัญชาการทหารบกชื่อ มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดชื่อ ได้เริ่มสร้างรั้วมั่นคง ตามแนวชายแดนไทย กับกัมพูชา รั้วนี้จะเป็นสัญลักษณ์ ของความมั่นคง ระหว่าง ไทยกับกัมพูชา รั้วนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการยุติ อาชญากรรมตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นการลักลอบการขน สินค้าหนีภาษี ลักลอบการขนยาเสพติด ลักลอบการค้ามนุษย์ และยุติการเข้าออกของอาชญากรรม ข้ามชาติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวกคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์หรือพวกทำพนันออนไลน์ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ ที่จะต้องเร่งรัด ให้ดำเนินการก่อสร้างรั้วมั่นคง เหมือนที่ประเทศจีนสร้างรั้วมั่นคงตามแนวชายแดนภาคใต้ของจีนกับภาคเหนือของเวียดนาม ท่านดู ในโลกออนไลน์ได้เขาเอามาลง หรือเหมือนที่เวียดนาม ทำรั้ว กั้นชายแดนระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาบริเวณภาคตะวันตกของเวียดนามกั้นกับภาคตะวันออกของกัมพูชา เช่นเดียวกัน ระยะทางแปดร้อยสิบ เจ็ดกิโลเมตร ตลอดแนวชายแดนตรงไหนสร้างรั้วมั่นคงได้สร้างตรงไหนไม่จำเป็นต้องมีรั้วมั่นคงวางลวดหนามหีบเพลงไว้เพราะเป็นหน้าผาก็ทำให้มั่นคงขึ้น ตรงไหนสร้างเป็นรั้ว เหล็ก มีตาข่ายมีลวดหีบเพลง สามารถทำได้ทำ ตรงไหนสร้างเป็นรั้วถาวรเป็นรั้วคอนกรีต มีเหล็กกั้น เหมือนที่ สหรัฐอเมริกาได้กั้นรั้วกับประเทศเม็กซิโก ทำ นี่คือสิ่งที่จะเป็นสัญลักษณ์ ว่าต่อไปประเทศไทยจะไม่เสียแผ่นดินแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว นี่คือเรื่องที่หนึ่ง